ขอโอกาสนะพี่นะผมหมอเอ๊กลงนายกจังหวัดบ้านเรานะครับเป็นเบอร์สามนะ ขอโอกาส
ปกติกี่โมงหมดแล้วเนี่ย
ลูกผมมาซื้อเรียกว่า
ทุ่มกว่าก็หมดแล้วโอ้
ไม่รู้จะจำได้หรือเปล่าบางทีไม่ได้แต่งชุดยังไงก็ยังฝาก
เชิญ
อ๋ออย่างงั้นก็ติดต่อเราได้เลยนะนี่ผ่านหมอเอ็กซ์เลยนะติดตามได้ผ่านหมอเอ็กซ์เลย
ได้เนาะฝากหมอเอ็กซ์เบอร์สามนะ ฝากหมอเอ็กซ์เป็นนายกเบอร์สามนะผมคนบางแก้วนี่แหละบ้านอยู่หมู่แปดนี่เองลูกกับแฟนผมมาซื้อของประจำยังไงขอโอกาสนะขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อ
ขอโอกาสนะพี่นะ
ผมหัวลูกพิธามา
หนึ่งโอ้หนึ่งกุมภานะพี่นะหนึ่งกุมภาขอเบอร์สามนะบัตรนายกเบอร์สามส่วนสจก็เบอร์สามเหมือนกันทั้งสองใบนะขอบคุณครับ
คนนะครับ
ขอโอกาสนะพี่นะ
สสมาช่วยแนะนำตัวหมอเอ็กซ์นะผู้สมัครนายกอบจ
ขอโอกาสด้วยนะครับขอโอกาสนะพี่นะขอโอกาสนะขอบคุณครับ
วันที่หนึ่งกุมภา
สวัสดีครับ ฝากฝากด้วยนะขอเบอร์สามนะขอบคุณครับขอบคุณครับ
เนี่ยเบอร์สาม เบอร์สามมาคุณแม่เชิญดูหน้าตาผู้สมัคร
สวัสดีครับ คุณแม่ขอโอกาสนะผมเด็กหมู่แปดนี่แหละบ้านอยู่เซเว่นตรงนั้นเอง
<laughs> สวัสดีครับพี่ชาย นะผมสสโตโต้นะ
ครั้งแรกจะเป็นนายกนะ
มาแนะนำหมอเอ็กซ์นะเออพรรคประชาชนนะ
ขอบคุณครับ อันนี้เรามาซื้อข้าวกันประจำไม่รู้จำได้หรือเปล่า
เบอร์สามบัตรสีชมพู มีบัตรสองใบรอบนี้
บางทีไม่ได้แต่งชุดมายังไงขอเบอร์สามสองใบนะฝากด้วยจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขายร่ำรวยนะกี่โมงหมดเนี่ยกี่โมง สองทุ่มโอ้ยอยู่นานจังเลยวันนี้ทุ่มเดียวพอละกลับบ้านนะ
พี่ขอโอกาสนะผมลงนายกจังหวัดขอเบอร์สามด้วยนะพี่ขอโอกาสด้วยนะขอบคุณครับ
อ่าเนี่ยหมอเอ็กซ์นะเบอร์สามนะ
สวัสดีครับขอโอกาสนะพี่นะขอคนบางแก้วคนบ้านเรามาเป็นนายกแล้วก็ได้กลับมาพัฒนาบ้านเรากันนะขอบคุณครับสวัสดีครับฝากด้วยนะขอบคุณครับ
อ่าโอเคครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะฝั่งนี้นะขออนุญาตแนะนำตัวหมอเอ็กซ์นะครับสวัสดีครับคุณพี่
ขอโอกาสนะพี่ครับของเยอะยังไงฝากเบอร์สามทั้งสองใบนะ
มีเบอร์สาม
สวัสดีครับขอโอกาสนะพี่นะหนึ่งกุมภาพันธ์ไปเลือกตั้งมีบัตรสองใบขอบัตรนายก
สวัสดีนะครับ
ตลาดพูนทรัพย์ก็จะ
ให้บัตรนายกเบอร์สามและบัตรสจเบอร์สามสองใบนะ
โตโตกว่า
เบอร์สามนายกได้เลย
ตลาดมารวยที่เราลงก่อนหน้านี้
เอ่อ บัตร
ใช่ครับ
รูปบัตรผมก็ถืออยู่
ฝากนายก
นี่
นะ
ด้วยฝากน้องชาย
นี่รูปบัตรรูปบัตร
มันมันบัตรมันจะมี
ช่วยกันพี่ช่วยกัน
ส่วนผมหมอเอ็กเขามาดูนะเดี๋ยวพี่หัวหน้าพรรคหัวหน้า
นะ
นะขอบคุณครับ
นายกหน่อยไป
ครับอ่ะไป
ขอโอกาสนะพี่
สวัสดีนะครับ
นี่ครับนี่โต
นะ
สวัสดี
โต้ครับ
ผมหมอเอ็ก
ครับ
นี่สส
นะลงเบอร์สามผมเด็กบางแก้วนี่แหละบ้านอยู่หมู่แปดนี่เองขอโอกาสด้วยนะ
อ่านี่สสบางนานั่นผู้สมัครนายก ครับ นี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับฝากด้วยนะ
นี่ข้าราชการเทศบาลพี่ป้อมพาหมอนี่เลย
สวัสดีครับขอโอกาสด้วยนะ
นี่นายกเรา
ฝากด้วยนะครับขอโอกาส
นี่เป็นข้าราชการเทศบาล
โอ้ยต้องเชียร์ด้วยนะ
เสียงไว้เยอะครับ
สวัสดีพี่อย่าลืมนะ
ขอทั้งเทศบาลเลยนะ
ฝากหมอเอ็กซ์ด้วย
นะฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
อ้าวบัตรอยู่นี่
ช่วยกันช่วยกันนะใครใครทำงานกัน
สวัสดีครับพี่
เดินตรงไปสุดแล้ว
ไปยังไงต่อ
อายุไปกลับนี่ซอยแรกใช่ไหมพี่แคท
สวัสดีครับ
นี่นายก
สวัสดีครับพี่
นี่คุณแคท
ขอโอกาสด้วยนะ
ก็
มั่นใจเลยว่าสีส้ม
ไปวิลาชิโอฝาก
พี่ผมฝากด้วยนะ
ช่วยนะ ยังไงอย่าลืมอย่าลืมน้องนะ
ฝากใบหนึ่งผมหมอเอ็กซ์ลงนายกจังหวัดนะอ้าวทำงานการไฟฟ้างั้น
ได้
สิทธิ์พี่สิทธิ์น้องกับสสโตโต้แน่เลย
อ่า
แล้ว
นี่ส
สวัสดี
สาวโต้
สโตโต้
ครับพี่
นี้
อยู่นั่นเนี่ยอยู่การไฟฟ้าเหมือนกัน
พี่แคท
อ๋อใช่เขาพี่เขารู้
โอ้
ผมพนักงานการไฟฟ้าเก่าเออกบนเก่าครับผมโอเคขอบคุณมากครับพี่
ยังไงฝากนะพี่นะ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอโอกาสนะพี่นะหนึ่งกุมภาพันธ์ไปเลือกตั้งกันเราเคยคุยกันหลายรอบทุกนโยบายอยากให้พี่น้องทางล้วน นี้หมดแล้วนะ ไม่ว่าเรื่องการเรียนการศึกษา ยังไงขอโอกาสพวกเรานะพี่นะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับคุณแม่สวัสดีนะฝากหมอเอ็กซ์นะเบอร์สามนะ
ขอโอกาสนะผมหมอเอกนพดลลงนายกจังหวัดบ้านเราเบอร์สามนะ
ครับ
ยังไงเบอร์สามทั้งสองใบเขตนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณนะครับ
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
ดีนะครับพ่อค้าแม่ขายนะสวัสดีพี่สวัสดีครับวันนี้มากับหมอเอ็กซ์ผู้สมัครนายกอบจนะ
ครับโอ้โหนี่สวัสดีครับ
ครับขอโอกาสนะพี่นะหนึ่งกุมภาช่วยเชียร์พวกเรานะบัตรทั้งสองใบเบอร์สามทั้งสองใบนะ
ถือไว้นั่นแหละไม่เป็นไร
สวัสดีครับน้ำเต้าหู้ผมมาซื้อประจำแต่อาจจะไม่รู้จักผม เพราะว่าไม่เคยใส่ชุดนักการเมืองมา ยังไงวันนี้มาขอคะแนนกันเนาะทุกวันมาขอกินน้ำเต้าหู้วันนี้มาขอคะแนนผมหน่อยแล้วกัน ขอหมอเอกนายกเบอร์สามนะพี่นะ ส่วนสจเราอำนาจนาคครับเบอร์สามเหมือนกันขอโอกาสนะขอบคุณครับ
นี่ครับท่านนายกครับ
นี่นี่
สวัสดีครับขอโอกาสพี่ๆนะ
หมู่บ้านเรานี่อยู่หมู่แปดนี่อยู่หมู่สิบเอ็ด
อ๋อหมู่แปดเราคนบ้านเดียวกัน
สวัสดีครับพี่อ๋อขอบคุณมากครับ
ยังไงขอคนบ้านเดียวกันไปเป็นนายกนะคุณแม่นะ
อ๋อขอบคุณมากครับพี่อยู่อุดมสุขเหรอ
ด้วยนะครับขอบคุณ
อ๋อย้ายบ้านมาแล้วเหรอ
ครับ
อย่าย้ายมานะ
ครับ
แบ่งกันได้
ช่วยกันนะช่วยกัน
ขอเบอร์สาม
เดี๋ยวคะแนนทาง
ช่วยกัน
สองใบนะ
นู้นหาย โอเค
ช่วยกันนะ
แบ่งกันแบ่งกัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เบอร์สามทั้งสองใบนะแม่นะขอบคุณครับ
เชิญเลยครับมาเลยครับตอนนี้ยังไม่ได้เข้าใช่ไหม ขออนุญาตครับพาผู้สมัครนายกมาขอคะแนนครับเบอร์สามนะครับ
สวัสดีครับ ขอโอกาสนะหนึ่งกุมภานี้ ยังไงขอโอกาสเราบอกเพื่อนบ้านเพื่อนฝูงออกไปเลือกตั้งกันเยอะๆนะ เบอร์สามทั้งสองใบนะครับ ขอบคุณครับ
ช่วยกันนะครับแม่ครับ
ฝากด้วยนะขอบคุณครับ
ช่วยกันครับขออนุญาต
ยังไงคุณพี่ผมไม่รบกวนขออนุญาตฝากวางนะขอเบอร์สามทั้งสองใบนะ
ฝากด้วยนะ ร้านน้ำร้านนี้อร่อยนะ ขออนุญาตครับ
สวัสดีครับ ขอฝากนะ ขอเบอร์สามทั้งสองใบนะ ขอบคุณ
ครับ
สองใบครับ
ครับ
สวัสดีนะครับพี่ๆพ่อค้าแม่ขายครับ
ครับขออนุญาตครับ
วันนี้ขออนุญาตรบกวนเวลาค้าขายของท่านนะ
ขออนุญาตนะพี่นะไม่รบกวนนะขอเบอร์สามทั้งสองใบนะ
พาผู้สมัครนายกอบจมาแนะนำตัวนะครับขออนุญาตนะครับแนะนำหมอเอ็กซ์นะเบอร์สามสวัสดีครับพี่
ผมหมอเอ็กซ์ลงนายกจังหวัดนะผมเด็กบางแก้วหมู่แปดนี่แหละอยู่ซอยราชนิเอง ขอคนราชนิไปเป็นนายกนะ
เดี๋ยวรอหมอเอ็กซ์แนะนำตัวนะครับ
ขอบคุณครับ
เบอร์สาม
ขอบคุณครับ
เชิญครับ
ครับ
สวัสดีครับหนึ่งกุมภาไปเลือกตั้งกันนะ
ออกมาตลาดแล้วหิวข้าวเลย
ขอเบอร์สามทั้งสองใบนะ ทั้งบัตรนายกและบัตรสจ
สองใบเลยนะครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ระวังหลังนะครับพี่
ฝากด้วยนะครับ ขอบัตรนายกเบอร์สามและบัตรสจเบอร์สาม
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับพี่สวัสดีครับค้าขายร่ำรวยนะหมอเอ็กซ์ผู้สมัครนายกอบจนะ
ครับขออนุญาตครับพี่
ขอโอกาสนะพี่นะ ยังไงหนึ่งกุมภาขอโอกาสพวกเราเข้าไปทำงานด้วยนะพี่
ฝากด้วยนะ
ในหนึ่งสมัยอบจงบหนึ่งล้าน เราจะได้เข้ามาใช้อย่างโปร่งใสเพื่อพี่น้องอย่างแท้จริงนะ ขอบคุณครับ ขอฝากเอกสารนะพี่นะ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอโอกาสด้วยนะ
อ๋อโอเคโอเค
โอ้
จริงนะ
บัตรสองใบนะ
มากเลย
ไม่เป็นไรรอบนี้อบจต้องเอาให้ชนะ
เยอะ
อ่ารอบนี้อบจต้องเอาชนะ
อ้าว สองคน
โอ้ขอเป็นยี่สิบสี่เลยได้ไหม
ไปนะรอบสาม
ขอยี่สิบสี่เลยแล้วกัน ขอเพื่อนบ้านด้วยแล้วกันเนาะฝากด้วยนะขอบคุณครับ
เบอร์สามสองใบนะ วันนี้คนเยอะ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับพี่พี่สวัสดีครับ
แม่ฝากด้วยเบอร์สามและสองใบนะรอบนี้
ค้าขายแล้ว
นายก
นายก
นพดลเรายังไงเอาผู้สมัครไปทำงาน
อ่าวันนี้ฟางนาว
ครับไปนะครับที่ผู้สมัครนะครับช่วยกันนะครับคุณแม่ครับ
เปิดบ้านใกล้ จะได้
ขอโอกาสนะคุณ
ต้อง
ลงนายกจังหวัด
เพื่อนเพื่อนเสริม
เอานายก
เบอร์สามจังหวัดนายกนะ
ซะด้วยผมพอมาครับ
ขอโอกาสด้วยครับ
อันนี้นายกนี่นายกผู้
ผู้สมัคร
ใช่ไม่งั้นมัน
สมัครเบอร์สาม
พี่นะ
บริหารไม่ได้
แล้วครับ
นะยังไงปอพัดก็สีส้มเหมือนหมอเอ็กซ์ก็สีส้มเหมือนกันฝากเบอร์สามทั้งสองใบนะ
เออตัวนายกอย่างเดียวบริหารไม่ได้ต้องมี สภาด้วย
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอยกทีมเลยนะครับขอยกทีมเลยครับ
โอ้ขอบคุณมากนะสสใช่ไหม
พี่นะ
อ่านี่นี่หมอเอ็กซ์ผู้สมัครอ่านี่
ผมหมอเอ็กซ์ลงนายกจังหวัด
อ่า
เนาะยังไงขอโอกาสในการเลือกตั้งหนึ่งกุมภาพันธ์นะนายก
ผู้สมัครนายก เบอร์สามเลย
ขอบคุณครับ
โอ้ยผมคนตัวเล็กตัวน้อยไม่โหดหรอกนะครับ
ครับ ขอขออนุญาตนะผมหมอเอ็กซ์ลงนายก
สวัสดีนะพี่นะ ฝากหมอเอกด้วยนะ
นายกเบอร์สาม
เบอร์สามทั้งสองใบนะ
สวัสดีนะครับน้อง ฝากผู้สมัครด้วยนะ
ข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยอร่อยนะขอบัตรนายกเบอร์สามและสจเบอร์สามทั้งสองใบนะพี่นะ
อย่าลืม โอเคสมุทรปราการบัตรสีชมพูเบอร์สามบัตรสีเขียวก็เบอร์สาม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอโอกาสด้วยนะครับ
สวัสดีนะครับแล้วขายเราเรือเป็นไงหมดกี่โมงวันนี้
เบอร์สามสองใบเลยนะครับ
หกโมงครึ่งหมดแล้วนะ โอ้โหขายดีหกโมงครึ่งหมดแล้วเนี่ยเออ
เลยยังไงขอโอกาสนะขายดีขายดีนะนายกเบอร์สามสจเบอร์สามนะ
ขออนุญาตครับ
ขออนุญาตนะครับสวัสดีนะครับทุกท่านนะขออนุญาตรบกวนเวลาค้าขายนะขออนุญาตรบกวนเวลา
ครับผมลงนายกจังหวัดเบอร์ ด้วยนะ
ไป
ค้าขายนะ
สองใบเลยนะครับ
มาแนะนำตัวผู้สมัครนายกอบจนะครับ
ครับไม่รบกวนเวลาขายส้มนะเพราะรู้อยู่แล้วว่าขายส้มนี่ต้องเลือกพรรคส้มแน่
ขายส้มขายดีอยู่แล้วนะครับวันนี้
พี่ๆเลือกส้มไปกินที่บ้านก็ฝากเบอร์ของพรรคส้มเบอร์สามด้วยนะพี่นะผมลงนายกจังหวัดผมเด็กบางแก้วหมู่แปดนี่แหละยังไงขอคนบางแก้วไปเป็นนายกกับเขานะพี่นะ
สวัสดีนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
โอเคโอเคอันนี้ขายอะไรเนี่ย
ครับผู้สมัครนายกเบอร์สามมา
โรตีนะโรตี
สวัสดี
แนะนำ
ค้าขาย
ครับ
ตัวครับมาขอคะแนน
ร่ำรวยค้าขายร่ำรวย
เราจำหน้ากันได้แน่
ผู้สมัครนายก
ลูกผมชอบซื้อร้านนี้ยังไงขอเบอร์สามนะขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตครับ
สวัสดีครับขอโอกาสนะพี่นะผมหมอเอ็กซ์ลงนายกจังหวัดเบอร์สามส่วนสจเราก็เบอร์สามนะ
โอเคอ่ะสวัสดีคุณ
ขอบคุณครับ
กันนะครับช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับ
แม่ขายพวงมาลัยสวัสดีคุณพี่สวัสดีครับขออนุญาต
ขออนุญาตนะพี่นะยังไงขอเบอร์สามทั้งสองใบทั้งบัตรนายกและบัตรสจนะพี่ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับฝากเบอร์สามด้วยนะ
ขออนุญาตครับ
ครับขออนุญาตนะบัตรนายกเบอร์สามสจเบอร์สาม
ถือได้อยู่
เบอร์สามสองใบ
นะ
อ่ะ
เลยนะพี่
ขอโทษนะครับอาจจะไม่สะดวกนะครับวันนี้
ขออนุญาตนะเบอร์สามทั้งสองใบนะ
สวัสดีครับสวัสดีนะสวัสดีสวัสดีคุณพี่ทั้งสองนะ
ฝากด้วยนะขายหมูดีไหมตอนนี้ ดีเสมอพี่ขอบคุณนะครับฝากนายกเบอร์สามนะพี่นะ
เออ
สองใบเลยนะครับ
ขออนุญาต
คุณพี่ด้านหลังสวัสดีนะครับผมฝากนายกด้วยนะเบอร์สามนะ
ครับไม่รบกวนเวลาค้าขายนะพี่ขออนุญาตฝากใบนะ
เออ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับอันนี้สสมาแนะนำ
พี่ระหว่างซื้อผมขอ สัมภาษณ์ไป
เบอร์สามสองใบเลยนะ
ผู้สมัครนะอย่าลืมวันนั้นสองใบนะบัตรสองใบสีเขียวกับสีชมพูแบบนี้นะ
ช่วยกันนะพี่เบอร์สามครับ
ฝากไปนะผมลงนายกจังหวัดเบอร์สามนะ ขออนุญาตนะพี่นะได้แล้วเนาะ บัตรทั้งสองใบเลือกเบอร์สามนะขอบคุณครับ
สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับฝากพรรคประชาชนเบอร์สามด้วยนะ
สวัสดีนะผมหมอเอ๊กลงนายกจังหวัดที่ผมเด็กบางแก้วหมู่แปดเองยังไงขอโอกาสนายกเบอร์สามสจ
สวัสดีครับ ทางสมุทรปราการไหมเลยโอเคสมุทรปราการเบอร์สามนี่เลยสมุทรปราการนะ
ขอโอกาสด้วยนะพี่นะฝากไปหนึ่งนะขอบคุณครับ
ขออนุญาตนะครับ
ขอโอกาสด้วยนะ
ป๋าส่งไปเลย
สวัสดีครับขออนุญาตรบกวนเวลาทำมาหากินแป๊บนึงนะวันนี้หมอเอ็กมานะวันนี้หมอเอ็กผู้สมัครนายกอบจ
ผมหมอเอ๊กลงนายก
สวัสดีครับพี่สวัสดีโอ้โหทำลูกชิ้นสดๆเลยนะ
สามนะ รักชีวิตบางแก้วเป็นนายกเขาบ้างนะขอบคุณครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูการทำอันนี้ก็คือเครื่องอัดลงมานี่ใช่ไหม
รับบัตรสองใบนะครับการสองใบเลยนะครับการสองใบ
ไม่รบกวนเวลานะขออนุญาตฝากวางถ้ายังไม่มีคนเลือกฝากคุณแม่ด้วยพี่ผมฝากด้วยนะผมลงนายกจังหวัดบ้านเรา
อันนี้ลูกชิ้นปลาหรือลูกชิ้นหมูหมู อ๋อนี่ก็ไปย่าง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอโอกาสด้วยนะฝากด้วยนะ
เบอร์สาม
คนบางแก้วบ้านเราไปเป็นนายกนะเบอร์สามนะเลือกตั้งหนึ่งกุมภาขอโอกาสนะเฮียนะเราเคยเจอกันแล้วหลาย
เออ
ครับสองใบเลยนะ
รอบยังไงฝากด้วยนะเฮีย
อันนี้
ที่ผ่านมาไม่เคยมาหาเสียงไง
ไก่นะเป็ดอ๋อเป็ดสวัสดีครับพี่สวัสดีครับโอ้โหน่าทานมากเลย
ของกินอย่างเดียวขอโอกาสนะเฮียนะ
ขออนุญาตครับ
ขอโอกาสนะครับฝากเบอร์สามนะ
ครับ
สวัสดีนะครับอันนี้ขายร้านแซลมอนเหรอฮะอ๋อสวัสดีนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
บัตรนายกเบอร์สามสจเบอร์สามนะ ขอโอกาสนะแซลมอนส้มๆก็ด้วยครับส้มๆนะ
มาโคมอนสวัสดีครับพี่สวัสดีนะได้ใบโบชัวร์แล้วหรือยังเอ่ย
เอ็กลงนายกจังหวัดเบอร์สามนะ
อนุญาตครับ
ครับพี่ขอฝากนะผมขอเอ็กลงนายกจังหวัดเราเบอร์สามนะ
สวัสดีครับ
ขอโอกาสด้วยนะ
นะอย่าลืมไปนะน้องนะวันที่หนึ่งกุมภานะหนึ่ง
กะเพราร้านนี้อร่อยมากครับนายก
เนาะ
กุมภาไปเลือกตั้งนะ
บัตรสองใบเบอร์สามทั้งสองใบเลยนะหนึ่งกุมภาขอบคุณครับ
ขออนุญาตนะครับ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
ขออนุญาตวันนี้ทักทายพี่น้องประชาชนนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ หมอเอ็กเบอร์สามครับบัตรสีชมพูนะ
นะ เบอร์สามนะขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เราสโตโต้มาแนะนำหมอเอ็กนะ
ไปเลยนะครับเบอร์สามนะขออนุญาตนะพี่นะผมเด็กบางแก้วหมู่แปดนี่แหละคนบางแก้ว
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำหมอเอ็กเบอร์สามนะครับผม
สวัสดีครับฝากด้วยนะฝากด้วยนะพี่ผมเด็กราชวินิตนี่แหละอยู่หมู่แปดนี่เองขอคนราชวินิตไปเป็นนายกบ้านเราเนาะฝากด้วยครับขอบคุณครับ
เบอร์สามสองใบเลยนะครับพี่
เรา เราต้องไปล็อกนี้หรือเข้าล็อกนั้น
สวัสดีครับขอโอกาสด้วยนะผมหมอเอสลงนายกจังหวัดบ้านเราเบอร์สามนะยังไงหนึ่งกุมภาขอโอกาสเราด้วยนะ
เรามีบัตรสองใบนะเบอร์สามทั้งสองใบนะ
ฝากด้วยนะ ผมลงนายกจังหวัดเบอร์สาม
นี่บัตร
ครับ
ยังไงฝากหนึ่งใบ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับฝากหมอเอ็กเบอร์สามด้วยนะ
เบอร์สาม
ครับเบอร์สามนะฝาก
นะครับ ได้แล้วได้แล้วโอเคครับสวัสดีครับพี่ชายครับขายแล้วครับเนี่ยต้มเล้งโอ้โห
หวานหวยออก
น่าทานมากเลยหมอเอ็กเบอร์สาม
ผมหมอเอสเบอร์สามนะขอโอกาส
ขออนุญาตครับ
บัตรสีเขียวเบอร์สามบัตรสีชมพูเบอร์สามสวัสดีครับพี่ชายขายอะไรเอ่ยขนมปลาโกเขาเรียกอะไร
ฝากไว้เลยนะผมหมอเอสลงนายกจังหวัดเบอร์สามนะพี่
มาโคยากินะอ่าค้าขายร่ำรวย
ขอโอกาสพวกเราด้วย ขอโอกาสนะพี่นะเบอร์สามนะผมหมอเอสนะลงนายกจังหวัดขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับวันนี้หมอเอ็กซ์เบอร์สามมาแนะนำตัวนะ
ครับ
ผู้สมัครนายก
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดี เบอร์สามสองใบนะ
ฝากด้วยนะเบอร์สามทั้งสองใบ
มาทั้งบ้านเลยนะ
สวัสดีนะครับขออนุญาตนะอาจจะรบกวนเวลานิดหนึ่งนะ
ได้ยัง
อาจจะรบกวนเวลานิดนึงนะครับเดินทางอาจจะไม่สะดวกนะครับต้องขออภัยนะวันนี้
ขอโอกาสนะพี่นะ
ค้าจ๋า
เรามาหาเสียงเนาะ
นะ
ด้วย
สวัสดีครับขอเบอร์สามทั้งสองใบนะ
เบอร์สามนะครับแม่ค้า นายกแม่ค้าร้านนี้ขายดีน
ขอโอกาสนะพี่นะ
น้องได้ยังบัตรเล็กเบอร์สามสอง
ายกครับแม่ค้าร้าน
ครับ
ใบนะ
นี้ครับนายก
ขอโอกาสนะ
นายกครับตรงนี้เลยครับ
เลือกตั้งหนึ่งกุมภาบอกคุณพ่อคุณแม่นะถ้าน้องหนูเลือกตั้งไม่ได้ขอเบอร์สามทั้งสองใบนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
กล้อง
สวัสดีครับขอโอกาสนะหนึ่งกุมภาไปเลือกตั้งกันเนาะ
ขออนุญาตนะครับขอโทษทีนะครับ
ขอบัตร พวกเราเบอร์สามทั้งสองใบนะ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
รับรองส้ม
สวัสดีนะ
อร่อยไม่แพ้ส้มนี้แน่นอนนะฝากด้วยนะขอบคุณครับขอโอกาสนะพี่หนึ่งกุมภาเลือกตั้งกันนะเบอร์สามทั้งสองใบนะ สวัสดีครับขอโอกาสนะในการเลือกตั้งขอเบอร์สามเราทั้งสองใบนะพี่นะผมลงนายกจังหวัดส่วนคนนี้ลงสจ ขอเราเข้าไปเป็นทีมทั้งสองคนนะพี่นะฝากด้วยครับขอบคุณครับ ขอโอกาสนะพี่นะผมขอฝากเอกสารใบหนึ่งนะผมลงนายกจังหวัดขออนุญาต
อ๋อโอเคเอาเที่ยวไปเอาเนาะสนเนาะเอาฝากบอก
สมัครนายกเบอร์สามนะครับ
ฝากบอกลูกด้วยเด้อลูกเด้อนี่เด้อหมอเอ็กเด้ออ่า
ขอโอกาสนะพี่นะขอบคุณ
มาขอคะแนนเลยนะครับมีสองใบนะเรามีเบอร์สามสองใบนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็
สวัสดีครับฝากเอกสารใบนะผมลงนายกจังหวัดบ้านเรานะ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะรักประชาชนนะ
ขอโอกาสนะพี่นะ ยังไงเราไป นโยบาย
เฮียสวัสดีนะครับเฮียรักประชาชนเบอร์สาม
ขออนุญาตนะเฮียยังไงขอโอกาสเราด้วยนะ
ได้แล้วอ๋อมีคนมาแจกแล้วอ่ะอ๋อมีคนแจกล่วงหน้าไปแล้วสวัสดีนะครับพี่ชายนะฝากหมอเอ็กเบอร์สามนะสวัสดีครับ
ครับ นะ
ครับทุกคนเวลาขายไข่นะ
ขอโอกาสนะขอโอกาสครับ
สวัสดีครับพี่ชายนะฝากหมอเอ็ก
ยังไงขอโอกาสนะพี่นะเลือกตั้งหนึ่งตุลาขอเบอร์สามและสองใบนะ น้องครับยังไงฝากด้วยนะขอเบอร์สามและสองใบฝากคุณพ่อคุณแม่นะ
นายกเบอร์สามสจเบอร์สามเลยนะครับ
ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะ
สวัสดีครับพี่สาว
ขอโอกาสด้วยนะ
หมอเอ็กเบอร์สามด้วยนะ
ขอโอกาสด้วยนะ ไม่รู้คงจำผมไม่ได้เพราะมาไม่เคยใส่เสื้อแต่ลูกผมชอบมาซื้อปลายังไงขอโอกาสนะขอบคุณครับ
สวัสดีนะครับฝากหมอเอ็กเบอร์สามด้วยนะนี่ผู้สมัครนะ ด้วยนะ นายกอบจเบอร์สามบัตรสีเขียวเบอร์สามนะบัตรสีชมพูก็เบอร์สามนะครับมีสองเบอร์นะวันนี้
นะ หวังว่าจะจำผมได้นะร้านปลาทูนะที่ผ่านมาไม่เคยใส่ชุดหาเสียงคือเราต้องวิ่งทั้งจังหวัดไงแต่ส่วนใหญ่ลูกผมกับแฟนผมก็จะมาซื้อกันประจำ
วันเสาร์อย่าลืมเสาร์ น่าจะเป็น
ถึงแม้ถึงแม้ผมรู้บ้านไม่ได้อยู่สมุทรปราการแต่ก็เชียร์ได้นะเชียร์ลูกค้าได้เนาะฝากหมอเอกนพดลไปเป็นนายกจังหวัดนะขอบคุณครับขอบคุณครับคนนี้เขาวิ่งมาขายไก่บ้านไม่ได้อยู่สมุทรปราการ
เออสส
โอ้ ซื้อซื้อจนรู้จักกันเลยเพราะลูกผมชอบกิน ฝากเชียร์นะขอบคุณนะพี่นะขอโอกาสด้วยนะ ฝากด้วยนะขอนายกเบอร์สี่สจเบอร์สามนะ
มาแนะนำหมอเอ็กซ์สมัครนายกนะ รอบนี้หนึ่งกุมภาวันเสาร์ มีหมอเอ็กซ์เบอร์สาม
ฝากด้วยนะคุณแม่นะ ขอคนบางแก้วไปเป็นนายกจังหวัดนะผมบ้านอยู่หมู่แปดตรงนี้เองขอโอกาสด้วยนะขอบคุณครับขอบคุณครับ
หมอเอ็กซ์เบอร์สามด้วยนะ
สวัสดีนะครับขอฝากด้วยนะพี่นะผมหมอเอ็กซ์ลงนายกจังหวัดเบอร์สามบ้านผมอยู่ซอยราชวินิตนี่เองยังไงขอโอกาสเราด้วยนะขอบคุณครับ ฝากด้วยนะฝากด้วยนะพี่นะขอนายกเบอร์สามนะ
สวัสดีครับพี่ชายครับสวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวหมอเอ็กซ์นะเบอร์สามนะครับ
ขอโอกาสนะพี่นะขอนายกเบอร์สามสจเบอร์สามนะขอบคุณครับ พี่ผมฝากนะ
เบอร์สามพรรคประชาชน
ผมหมอเอ็กซ์ลงนายกจังหวัดเบอร์สามนะ
ครับ
ยังไงขอโอกาสเราด้วยนะพี่นะ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
ฝากนะพี่นะ ได้ประโยชน์แล้วพี่งั้นผมฝากใบหนึ่งนะขอบคุณครับ
เริ่มตกเย็นมาหิวข้าวเลย
สวัสดีครับขอโอกาสเราด้วยนะเลือกตั้งเดือนนี้นะพี่นะ
หอมมากเลย
ฝากฝากไปใบหนึ่งนะครับขอบคุณครับขอโอกาสด้วย
สวัสดีนะครับพรรคประชาชนนะ
แจ้งแจ้ง
ก็โอเคเนาะน่าจะ ครบทุกซอยแล้วนะครับ
ระหว่างจับจ่ายใช้สอยไม่รบกวนนะพี่ฝากใบหนึ่งนะขอพวกเราด้วยนะผมหมอเอ็กซ์ลงนายกจังหวัดบ้านเราเบอร์สามเนาะ
รอบนี้เบอร์สามสองใบนะพี่ครับ
ใช่ไหม
นายกกินน้ำไหม
รถมันจะออกจากนู้นได้เหรอ
ออกย้อนพรุ่งนี้ก็ได้
เดี๋ยวเราไปรอตรงซอย
ไปตลาด
รถเวลามันวิ่งออกมันวิ่งออกนี้เลยออกนู้น เอาวิ่งออกนู้นแล้วเดี๋ยว
ได้ไป
รอหน้าโลตัสใช่ไหม
เออ เต็มที่บน มันมีทางออกอยู่รถออกได้ แล้วเดี๋ยวมาจอดหน้าเซเว่น
ก็เดี๋ยวเรารอทีมงานเนาะก็เดี๋ยวรถน่าจะออกมาตรงตรงถนนด้านนี้เนาะเราคงไม่ได้เข้าไปด้านในนะครับ
เข้ามาเซเว่นนี้ อ๋อเนี่ยมามาบนรถเข้านี่แล้วจอดรถคาทิ้งเลยนายก
มีหักแบบล็อกบล็อกที่จอด
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
ไปสามนะครับ
สวัสดีคุณคนใต้ครับคุณศรีนวลครับคุณเฮโร่ครับ เดี๋ยวเราจะเดินหน้ากันต่อนะครับ คุณมิดัมนะครับ คุณสายยางครับคุณนาริศชัยครับ ตอนนี้แบตเตอรี่เราจะเหลือประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
สวัสดีค่ะฝากเบอร์สามด้วยนะคะ
ก็โอเคเนาะเราก็ ภาวนาขอให้ ติดตามจนจบ นะครับแม้ว่าอุปสรรคใน การไลฟ์สดนะครับหรือว่าอุปกรณ์เรานั้นอาจจะไม่รองรับนะครับซึ่งก็ มือถือเราใช้มานานแล้วเนาะใช้มานานแล้วก็ทำให้แบตเตอรี่นั้นเสื่อมนะครับ
แต่เนี่ยบางป้ายนะครับ ป้ายที่จะอยู่หน้าบอร์ดเลือกตั้งใช่ไหมครับบางหน่วย ไม่มีรูปผมอะไรเงี้ยบางหน่วย
สวัสดีคุณจิรพงศ์นะครับ อำเภอเมืองมีเลือกไหม ถ้าเป็นสมุทรปราการก็จะมีทุกอำเภอเพราะว่า สอบจนะครับส่งครบ ทุกพื้นที่สามสิบหก ผู้สมัครสอบจเนาะจริงๆแล้วก็คือจะเหลือสามสิบห้านะครับเราทราบเบื้องต้นก็คืออาจจะมีท่านหนึ่งอาจที่คุณสมบัติไม่ผ่านแต่ว่าในพื้นที่ก็ ต้องช่วยกันเลือกนายกนะครับซึ่งก็คะแนนตรงส่วนนี้ก็ยังเอามา เอามาที่นับเนาะมาที่ คุณหมอด้วยนะครับก็มีผลกับคุณหมอด้วยฉะนั้นก็ช่วยกันเลือกเบอร์สามนะครับ นนทบุรี เอนนทบุรีก็น่าจะมีเนาะเพราะว่าจังหวัดนนทบุรีก็จะ วันวันพรุ่งวันที่ยี่สิบหกก็มีปราศรัยใหญ่เนาะคุณธนาธรก็จะไปขึ้นเวทีนะครับคุณธนาธรนะครับ คุณภริศนะใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยวผม